ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฮึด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 ป้าลาไปเลยฮึดฮึดเฮ้ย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 ถอยมาถอยมาฮะฮะ ป้า ป้าป้าข้างหลังน่ะ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม
เอาไปมัดข้อผมน่ะ
นี่ก็ มาดูลูกช้างครับ ออกมาเดินเล่นเอ้ย
ไปแล้วไปทำเองแล้ว
เบิ่ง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 
คิดขาเลยไปกี่ย่างคิดจังหวะ
ดูครับ
มามามา
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
มาเร็ว
ตามไปครับ โอ้โหดูเพิ่งอาบน้ำมาครับเมื่อกี้ อือหือ ดูแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บนึง
ที่เราเสียเนี่ย ที่ยนมาเสาที่บยนมา
ดูครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปใช้อีกนี่โอ้โห ดูต้นไม้แล้วเอาฮึด อาบน้ำได้ครึ่งตัวครับ อาบน้ำได้ครึ่งตัววิ่งหนีก่อนครับ เอาแล้วเอาแล้วเย็นนี่อย่างนี้เอา
ขั้นยุครับ
เอา
อู้อ่านมาเวลากับขั้นตัวเนาะ
เอาถูฮึด ฮึด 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 ฮึดถูตูดครับถูแล้วถูแล้ว อือหือ เดินเล่นแล้วครับเดินเล่นแล้วโอ้โห โอ้ลืมรองเท้าไว้นู่นอีกเดี๋ยวต้องกลับไปรองเท้าด้วยนี่
อืมที่ว่าหล่นไหม
ดูครับมองเห็นตูดนะครับไม่ยอมไปไหนเลยครับ เฟียต้นไม้อยู่นี่แหละ
กลัวไหม
โอ้ยประหยัดเหรอ
ไม่ได้หรอ
ทำนี่ ถูไม้เล่นครับดู โอ้โห
มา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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฮึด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 ป้าลาไปเลยฮึดฮึดฮึด ฮึด โอ้โหไปแล้วรถย่ามาแล้ว
มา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 
รถย่ามาครับ ดูดูวิ่งจะไปไหนเอาเอาเอา เอา
อยาก
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ลืมเกือบอยู่ผลมา ไม่ยอมไปไหนเลยครับ ดู เดินเล่นสำรวจบ้านครับ จะพาไปหาแม่ก็ไม่ยอมไป จะไปไหนก็ไม่ยอมไปครับ โอ้โหดู คุณแม่ก็ยืนเฝ้าครับมองเห็นไหมคุณแม่ยืนมอง บอกว่าลูกไส้ข่อยไปได้ปะ ลูกไส้ข่อยไปได้ปะ อ้วนๆไหม
มามามา
ดูไม่สนใจเลย
ใจครับ เออ
โอ้โห เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปไปแล้วไปพ่วนเอาเสียกลงถามัด มีรถหญ้ามาครับรถหญ้ามา ดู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 ไปแล้ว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  เดี๋ยวไงขออนุญาตผูกน้องมิ่งไว้ก่อนนะครับผม พอดีมีรถหญ้ามาครับเอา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  เอา ผูกเลยผูกเลยผูกเลยเออเข้ามีเข้ามีเพื่อนเข้ามีอีก เข้ามีอีก เออนั่นแหละโอ้โห
ถึงแมวมันเหรอ
ถึง
มึงถือเนี่ย
ดูครับ คุณแม่ก็เดินมา เอาลูกไส้มาให้คุณแม่ครับ เอาลูกไส้มาให้แล้ว
เฮ้
แม่หางดีลูกไส้ใหม่แล้วเด้
เฮ้
ไปอีก พอโอ้ยาวไปของขากัน ถอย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 มาพี่พี่พี่
นี่
อีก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  เออเอาไว้น้อยเดียว ยาวไป
ยากไปดิ
เออสีของขากัน ดูครับดูคุณแม่ จะไปลอดท้องแม่แล้วโอ้โหลอดได้เยอะมิ่ง ยาวไปผมว่า เขาอีก
กูบอดล่มปะ
ดูครับ เราต้อง ถ้าเราเอาผูกยาวเกินเวลานี้จะวิ่งไป คันขากับคุณแม่ครับของขา โอ้นิ่งเอ้ยมึง นิ่งเลยครับ อาบน้ำมาได้ฝั่งเดียวครับอีกฝั่งหนึ่งวิ่งหนีก่อน โอ้โหคึกมากช้างน้อยเชือกนี้ ดูดูดู
ดูนะ
ไปดักรถแล้วไปดักรถแล้วเฮ้ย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 ถอยมาถอยมาแฮ่แฮ่ ปะ พ่อพ่อข้างหลังน่ะ ถอย
เฮ้ย
ดึงไว้ ดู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  ดักรถยากครับ ขี้ดื้อมาก ขี้ดื้อน้อยอือหือ ดักรถนี้จะเฝ้าไปเอาหยาไปให้เมียผมก่อน เอาหยาไปให้เมียผมก่อน เบิ่ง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  อืม เล่นดีมากเอาเอาเอา
อาบน้ำสั่ง
อาบน้ำครึ่งเดียวครับอาบน้ำครึ่งตัวครับผม วิ่งหนีก่อนครับอืออือดูดู
เนี่ยครับ
นี่ครับสาเหตุที่ทำให้เชือกขาดเอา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 ดูดูโอ้โอ้อืออือ
เอา เอา มีแก้ปัญหาไงป
เบิ่งคุณนะโอ้โห
ู
เก่งมากครับ นี่ก็มองไปเห็นไหมครับงาขาวภาพเลย อันนี้เชือกนึง โอ้โห ดูดูดู แม่ เอาเอาวนไปวนมาอยู่บัดนี้บ่ไปใส่มาใส่เลยโอ้โห ดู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 คุณแม่หยอกล้อกันกับพี่เดือนครับเฮ้ยเป็นไงล่ะสบายดีบ่เจ้าป่วยไปบ่ซั่น แม่หางดีถามน้องครับ ถามน้อง อือหื อืม อืมเบิ่งดูท่าถูต้นไม้โอ้โห สุดยอด
ครับลงเจ้า
เดี๋ยวยังไงถ้าคะแนน
ลงมา
คะแนนน้องมิ่งได้ครบนี่จะทำมี ทำ หลักไว้ข้างในคอกด้วย เอาไว้ให้มิ่งถู
เอาเอาหาต้นไม้มา
ต้นไม้ต้นใหญ่ๆสักหน่อยต้นเก่าๆไว้ตรงกลางไว้ถูตรงนี้ครับถูกับแม่เขาตรงนี้เดี๋ยวให้คะแนนน้องมิ่งเกมตอนนี้ก็ได้ประมาณ
ไว้ตรงกลางไว้ให้เขาสีกับแม่เขา
หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ท่านไหนมีความรักความเมตตาก็ ร่วมกันโหวตคะแนนให้มิ่งได้นะครับผมสนใจติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ได้ครับผมที่อยู่ตรงปกคลิปนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ คุณ พ่อคุณแม่ที่ร่วม ส่งคะแนนมาให้น้องมิ่งก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผมก็ขอให้ คุณ พ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่ส่งคะแนนมามีความสุข ความเจริญนะครับผม
ที่มา
ร่ำร่ำรวยๆนะครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ดูน้องมิ่งโอ้และก็ขอขอบคุณที่มีความรักความเมตตากับครอบครัว มิ่งมงคลแล้วก็คุณแม่พังหางดีนะครับผม ขอขอบคุณมากๆนะครับผม เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปกวนผู้วันแล้ว เฮ้ยดูตูด
โอ้
อือหือ ดู นิ่งมากเลยครับวันนี้ สงสัยง่วงนอนแล้วมั้งนี่ท่าทางนี่ น่าจะง่วงนอน ตามตูดแต่ก็โอ้
ครับก่อนแล้ว นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ย ดูครับ
นั่งลง นั่งลง
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอะไรอิ่มแล้วอาจารย์เว้ย
นั่งลง ลง
อืมหนักพุ่งครับนอนลงมาได้ครับหนักพุ่ง
ลง มายิ้มเลยดิ
โอ้โห
สั่งไม่ได้ครับวันนี้สั่งไม่ได้แล้ว
อิ่มแล้ว ก็ ดูน้องมิ่งกันนะครับผมดูไม่ยอมอยู่นิ่งเลย
เกี่ยวกับยุใส่วะ
ไม่รู้คุณเกือบไข่ญี่ปุ่นเดี๋ยวไปน้ำหาเกือบอยู่นี่ ดูมิ่งโอ้โหก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ลืมรอชมคลิปต่อไปนะครับผม ก็ ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะครับลากันแล้วครับสวัสดีครับ